ค่ะวันนี้นะคะปุ้ยจะแนะนำวิธีการที่จะทำอย่างไรถ้าเราเปิดร้านใน Shopee แล้วเนี่ย แล้วลูกค้ากดสั่งซื้อนะคะพอกดสั่งซื้อปุ๊บแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่โอนเงินแล้วสินค้าเรามันหมดเพราะว่าเรามีสต็อกอยู่อันเดียวนะคะซึ่งสินค้าที่ปุ้ยเอามาลงขายเนี่ยก็เป็นหนังสือมือสองนะคะก็คือหนังสือที่ปุ้ยซื้อมาอ่านนี่แหละนะคะอ่านเสร็จปุ้ยก็ปล่อยต่อเนาะซึ่งปุ้ยไม่ได้หาลูกค้าใน Shopee นะคะปุ้ยเข้าไปหาลูกค้าใน Facebook เนาะแล้วแต่เพื่อนๆละกันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปดึงลูกค้าจาก Facebook อยู่ดีนะคะเราจะอันเนี้ย Shopee เอาไว้เป็นแหล่งตั้งฐานสินค้านะคะส่วนหนึ่งที่ปุ้ยจะบอกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อใน Shopee แล้วไม่ยอมโอนเงินอะประเด็นแรกเลยมันซับซ้อนมันต้องกดที่อยู่นู่นนี่นั่นวุ่นวายนะคะต้องพิมพ์นู่นนี่นั่นลำบากนะคะอันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วไม่โอนวิธีการแก้ไขอ่ะเดี๋ยวปุ้ยจะพามาดูว่าตอนเนี้ย ลูกค้าก็โอนมาแล้วนะอันนี้รายได้ที่ปุ้ยเริ่มขายมาสักประมาณ อ่าประมาณ เดือนที่แล้วเนี่ยแหละค่ะเนี่ยเนาะอ่าเนี่ยก็ให้ดูเนาะนี่ก็ก็ขายได้ประมาณนี้แหละนะคะรายได้ก็ไม่เยอะเนาะ วิธีการง่ายๆเวลาที่เราสั่งซื้อปุ๊บมันจะมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะคะที่ต้องจัดส่งเนี่ยอ่าประวัติการขายเห็นไหมคะ อืมนี่ก็คือประวัติการขายของปุ้ยเนาะอันนี้คือขายสำเร็จแล้วนะคะส่วน อ่าที่ต้องชำระเนี่ยหรือกดยกเลิกแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ มันมีประเด็นก็คือคนเนี้ยเขาเนี่ยกดมาสั่งซื้อปุ้ยแต่ว่าไม่ยอมโอนสักทีนะคะแล้วมันเหลืออยู่เล่มเดียววิธีการที่ปุ้ยแก้ไขก็คือปุ้ยเนี่ยเข้าไปดูข้อมูลเขานะคะอ่าเดี๋ยวทำให้เห็นชัดๆเลยนะคะเขาเนี่ยกรอก กรอกที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วปุ้ยอ่ะ อ่าเห็นเขาไม่โอนสักทีวิธีการของปุ้ยก็คือ copy เบอร์โทรเขาค่ะ copy เบอร์โทรเขาเสร็จแล้วปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บนะคะปุ้ยเนี่ยก็ทำการ add หาเขา นะคะปุ้ย copy คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็เข้ามาติดต่อให้เขาทางไลน์บางคนอะไลน์เขาก็ใช้เบอร์โทรของเขาเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่เลยหมายเลขโทรศัพท์แล้วเราก็กดวางเลย นะคะตะกี้มันไม่มาเนาะ เนี่ย คัดลอกปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย นะคะปุ้ยก็ อ่ะเอาเบอร์โทรเขาอะไม่รู้ว่าขึ้นไหมนะไม่ขึ้น อ่าเราก็อาจจะแบบว่า เอ่อไปโพสต์ตรงไหนก็ได้แล้วเอาแต่เบอร์โทรเขามาเนาะอ่าใน Facebook ปุ้ยก็ได้เนี่ยปุ้ยทำให้ดูเลยจะจะนะคะ ปึ๊บเนี่ยปุ้ยเนี่ยก็คัดลอกฟึบตัดปึ๊บอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บปุ้ยก็ มาที่หมายเลขเบอร์โทร นะคะหมายเลขเบอร์โทรเขา อ่าอันนี้ทำให้ดูเห็นเห็นเลยนะ เออ ฟึบนี่เห็นไหมคะ แล้วปุ้ยก็กดค้นหาปุ๊บมันก็เด้งขึ้นเห็นไหมคะ พอเด้งขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่ปุ้ยทักหาเขานี่ ปุ้ยปิดการขายได้แล้ว ปุ้ยก็บอกว่า อ่า ปุ้ยก็พิมพ์หาเขาเนาะ เนื่องจากสินค้ามีเล่มเดียว หากลูกค้าไม่สะดวกสะดวกโอนรบกวนกดยกเลิกด้วยนะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรอโอนสองคนนะคะ อ่าคุณปุ้ยก็ทักมาขอแล้วก็บอกเขาบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ความสนใจหนังสือของทางร้าน อ่าเขาก็บอกว่ายกเลิกให้แล้วครับ ปุ้ยว่าขอขอบคุณมากๆค่ะ เขาก็บอกสาเหตุมาเห็นไหมคะ น่าจะมีเก็บปลายทางให้นะครับ เพราะว่าวิธีการชำระเงินของ Shopee ซับซ้อนครับ เห็นไหมคะ เออว่าจริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้ไม่มีเงินนะที่จะซื้อแต่ลูกค้าเนี่ยไม่อยากวุ่นวายในการสั่งซื้อ Shopee นะคะ ปุ้ยก็บอกเลยค่ะรับค่ะ สั่งโดยตรงที่นี่ได้ค่ะเอ่อปุ้ยส่งปลายทางให้ ถ้าเรามีของสต็อกในมือปุ้ยแนะนำให้เราเปิด ซี โอ ดี แล้วก็บอกลูกค้าไปเลยว่าถ้าแบบไม่สะดวกที่จะโอนหรือว่ากลัวว่าเราจะโกงอย่างเงี้ยเรารับปลายทางนะนะคะแล้วก็แค่ส่งที่อยู่แค่นั้นนะคะเขาก็บอกว่ายังเหลือใช่ไหมครับ เออปุ้ยก็บอกได้ค่ะเออแบบเพียงส่งที่อยู่มาปุ้ยก็ปิดเขาได้แล้วแล้วปุ้ยก็บอกว่าเออปลายทางเนี่ยมีค่าส่งเพิ่มนะอีกสามสิบบาทนะคะก็ปรากฏว่าก็ดิวปิดก็ก็ได้แล้วนะคะเนี่ยอันนี้คืออีกหนึ่งทริคที่ถ้าเราลงขายใน Shopee แล้วลูกค้าเนี่ยไม่โอนเงินมันมีข้อมูลที่อยู่ลูกค้าปุ๊บให้เราทำการเอาเบอร์โทรมา add ไลน์แล้วทักเข้าไปโดยตรงเลยแล้วก็แคปออเดอร์การสั่งซื้อไปแล้วก็อาจจะถามสาเหตุก็ได้ว่า เออมันมันโอนยากหรือเปล่าคะหรือว่าโอนไม่เป็นหรือเปล่าถ้าโอนไม่เป็นก็ก๊อป วิธีการโอนไปให้เขาดูก็ได้นะคะหรือจะทำการรับปลายทางเลยก็ได้วิธีการแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยปิดออเดอร์ได้เงินจากลูกค้าค่ะโอเคค่ะยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะถ้ามีทริคอะไรดีๆอีกครูปุ้ยก็จะมาอัปเดตให้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ